โอเคน้องครับข้อนี้เนี่ยดูเหมือนว่าพี่สายเนี่ยเคยเฉลยอย่างว่า อ่าให้อะไรยังไม่เคยเฉลยไม่เป็นไรแต่ว่ามันเอาไปปนกับเรื่อง integrate เว้ย แล้ว integrate เนี่ยน้องเห็นไหมครับ integrate ที่น้องเห็นเนี่ยเขาเรียกว่า integrate จำกัดเขตนะเพราะมันมีตัวบนกับตัวล่างมาให้อย่างเงี้ย น้องก็ต้อง integrate ก่อนอ่ะน้องมาหา an กับพี่มา an เนี่ยมันต้อง integrate ถูกไหมน้องต้อง integrate ตัวเนี้ย ไอ้ตัวนี้เวลา integrate เนี่ยน้องต้องมองใหม่นะน้องต้องมองให้เห็นนะฟังนะน้องต้องมองน้องต้องเห็นตัวนี้นะครับเป็น x กำลังลบสองนะต้องเห็น เพื่อที่จะ integrate เพราะ integrate คือเพิ่มกำลังไง ก็จะกลายเป็น x กำลังเพิ่มเพิ่มอีกหนึ่งอ่ะคือคือบวกหนึ่งอ่ะเอากำลังบวกหนึ่งก็เป็นลบอะไรครับลบหนึ่งแล้วเอาสิ่งที่ได้ไปหารข้างล่างโอเคปะเข้าใจนะ พอน้องได้ปุ๊บเนี่ยมันต้องมีการจำกัดอะไรด้วยจำกัดเขตจำกัดเขตคือน้องเห็นข้างล่างไหมข้างใต้เนี่ยตัวนี้น้องเห็นไหมตัวนี้คือตัวอะไรตัว n ตัวนี้คือ n บวกอ่า n คูณ n บวกสองเนี่ยอ่ะช่างแม่งตัวเฮียอะไรก็ช่างแม่งใส่เข้าไปก็อยู่ล่างใส่ล่างอยู่บนใส่บน โอเคไหม อย่างเงี้ยโอเค แล้วยังไงต่อ ให้น้องเอาตัวบนเนี่ยนะครับ ไปแทนในนี้ ไปแทนในนี้ โอเคปะ ซึ่งตรงนี้จัดหน้าตาหน่อยดีไหมจัดหน้าตาหน่อยดีไหมอ่าใครอยากจะจดตรงนี้จดไปก่อนเดี๋ยวขอจัดหน้าตาหน่อยหน้าตามทุเรศทุรังมากเลยนะฮะ หน้าตาของตัวนี้นะครับไอ้เจ้า x กำลัง เจ้า x กำลังลบหนึ่งส่วนด้วยลบหนึ่งเนี่ยนะครับน้องส่งลบเนี่ยไว้ข้างหน้าก็เป็นลบ x กำลังลบหนึ่งแล้วกำลังลบหนึ่งเนี่ยน้องส่งไปอยู่ข้างล่างก็จะกลายเป็นลบหนึ่งส่วน x ธรรมดาเข้าใจปะหน้าตามอยู่น่ารักขึ้นมาเลยงั้นพี่จ่ายขออนุญาตลบนะฮะก็จะกลายเป็นลบหนึ่งส่วน x ลบหนึ่งส่วน x ถูกไหมเอาละ น้องก็ทำสองครั้งครั้งแรกเนี่ยเอาตัวบนไปแทนก่อน โอเคปะตัวบนไปแทนปุ๊บได้เท่าไหร่พี่ไม่รู้แหละนะครับน้องไปแทน โอเคนะ เป็นหน้าที่น้องแล้วนะตอนนี้พี่จะปล่อยเป็นหน้าที่น้องลองทำดูนะเอาตัวบนไปแทนนะอ่าแทนลงไปใน x นะมันจะติดตัว n นะอะไรก็ไม่รู้แหละ แล้วจากนั้น น้องก็เอาตัวล่างเนี่ยนะครับ ไปแทนบ้างเอาตัวล่างเข้าไปแทน โอเคไหมแทน x นี่แหละได้เท่าไหร่น้องส่งกลับไปไว้ด้านหลัง โอเคปะ ไม่รู้แหละได้เท่าไหร่หน้าที่น้องนั่นแหละ โอเคนะ แล้วลบกัน พอลบกันปุ๊บเนี่ยครับมันได้อะไรพี่ก็ไม่รู้แหละเพราะว่าคงต้องยกให้น้องไปทำเองอะนะครับ สิ่งที่ได้คืออะไรอ่าน้องต้องทำความเข้าใจเล่าสิ่งที่ได้คือ an สิ่งที่ได้คือ an เข้าใจปะคือ an น้องต้องไปดูคำถามคำถามถามอะไร อ่า ถามซิกมาถูกไหมครับ ตั้งแต่หนึ่ง infinity คืออนุกรมอนันต์ถูกไหมอนุกรมอนันต์แล้วข้างบนเนี่ยคือ an ข้างบนคือ an น้องจะต้องเอา n ของน้องไปใส่ ถูกไหมใส่เข้าไป ข้างล่างเนี่ยโจทย์ให้มาแล้วคือตัวอะไร ตัว n โอเค พอน้องใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย ให้น้องมองมันให้ชัด มองดีๆ มองดีๆ เห็นเป็นอนุกรมอะไร โอเคปะแล้วก็ทำตามที่พี่ส่ายสอน ถ้าเป็นอนุกรม คือถ้าน้องเนี่ยน้องเห็นเป็น infinity นั้นน้องต้องน้องห้ามตอบอนุกรม n ยกกำลังอยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้ มันต้องไม่ตอบเรขา มันก็ต้องเป็น telescopic โอเคปะโอเคนะ ลองไปทำเองดู ฝากแค่นี้แหละนะครับ